คือเกมเป็นคนที่แบบประเภทแบบชอบให้คนเล่นผมอยู่แล้ว แล้วคือแบบ ยิ่งเจออันนี้คือแบบโอ๊ย หย่องอะ เลยนะคะพบกับเกมอีกแล้วในช่อง SG Channel นะคะ แฮชแท็กพูดตามเนื้อผ้านะคะ อะไรดีก็บอกว่าดี อะไรไม่ดีก็พูดตามนั้นนะ วันนี้จะมารีวิวกับ unbox ไปพร้อมๆกันเลยแล้วกัน ไม่ใช่สกินแคร์หรืออาหารเสริมแต่อย่างใดนะคะ แต่คือจะเป็นไอเทมหนึ่งไอเทมที่ เกมคิดว่าหลายๆท่านควรจะมี เป็นคนที่ขี้ปวดหัว ชอบให้คนเล่นผม เกมแนะนำเลยนะคะ โอเค มาดูหน้าตาตัวกล่องกันก่อนเลยนะคะ ว่ามันคืออะไรเนาะ ตาแดนตัวนี้ Smart Scalp Massager นะของเราที่นวดผมอะไรตัวเนี้ยกันน้ำได้ด้วยนะ คือใช้สำหรับนวดผมตอนสระผมก็ได้หรือว่าจะไว้นวดแบบเพลินๆ ไว้กดหรือว่านวดตามบ่าคอบ่าไหล่ร้านที่เกมสั่งมาก็เป็น pre-order จากประเทศจีนเดี๋ยวเกมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ลิงก์การจัดซื้อไว้ให้นะคะใน Shopee เปิดมาเจออะไรบ้างนะคะ แต่กล่องนั้นดูสิสภาพขนส่งก็เข้าใจอะเนาะมีความเยินความบูดๆเบี้ยวๆมาบ้าง เริ่มเลยนะคะตาดานนี่เปิดออกมาก็จะเจอคู่มือเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่ง ไม่ได้อ่านอยู่แล้วนะคะ เอาวางไว้ แล้วก็จะมีซับเป็นฟองน้ำเอเปิดมาข้างในก็จะเจอตัวกล่องอ่าตัวผลิตภัณฑ์เลยนะคะ ซึ่งก็เป็นนวดศีเป็นเครื่องนวดศีรษะนี่นะคะวางไว้ก่อน แล้วก็จะมีข้างในอีกก็จะเป็น สายสายชาร์จให้นะคะ จะเป็นสายชาร์จรุ่นที่เป็นอ่า รุ่นโทรศัพท์ Android ก่อนที่จะเป็น Type C อ่ะ เกมก็ไม่รู้เขาเรียกสายรุ่นนี้ว่าอะไรหมดแล้วข้างในกล่องก็จะเป็นที่หยุมใส่ใส่จุกมานั่นแหละล็อกการขยื่นหมดแล้วค่ะในกล่องนี้นะคะ มาดูตัว Product ดีกว่าเนาะตอนที่ได้น้องมาก็คือหน้าตาก็เป็นแบบนี้เลย เป็นแมงสี่ขามาอย่างนี้เลย ก็จะมีปุ่มแค่ปุ่มเดียวก็คือปุ่มปิดเปิดนะคะ แล้วก็ตรงตูดตรงตูดตรงนี้ ก็จะเป็น ที่เสียบชาร์จ ที่เสียบชาร์จ วิธีการใช้ก็ไม่ยากเลย กดค้างไว้นะคะ แล้วมันก็จะเริ่มทำงานเลย นี่ ลักษณะการนวดก็จะเป็นแบบนวดหลายทิศทางในครั้งเดียว กดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเร็วขึ้น ฟังจากเสียงก็จะเร็วขึ้น แต่ดูในกล้องมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าแตกต่างอะไรเลย แล้วถ้ากดค้างอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการปิดนะคะ น้องก็จะแยกขาเป็นเป็นตอนตอนที่เราแบบกดกดปิดเลยนะคะอ่ะแล้วตัวนี้เป็นตัวซิลิโคนที่แบบถือว่านุ่มนุ่มกำลังดีไม่แข็งไปไม่อ่อนไปกำลังดีกำลังแบบกำลังฟิน น้องเขาสามารถถอดได้เดี๋ยวถอดให้ดูนะคะหนึ่งอัน จุ๊บนี่ ถอดอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นเนื้อซิลิโคนเหมือนกันนะพอเราถอดครบสี่อันน้องก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นเครื่องนวดที่แบบนวดได้อีกหนึ่งแบบนะวิธีการใช้ก็ง่ายๆเลย เปิด แล้วก็นวดไปที่หัวเลย คือ ความรู้สึกที่หลังจากที่ได้ทดลองใช้มาสักระยะหนึ่งคือแบบ รู้สึกว่าเพลินมากอะคือเกมเป็นคนที่แบบประเภทแบบชอบให้คนเล่นผมอยู่แล้วแล้วคือแบบ ยิ่งเจออันนี้คือแบบโอ๊ย หย่องอะ ไม่รู้ว่าหย่องเพราะอะไร มันฟินมันแบบเหมือนคนเล่นหัวแบบ มันฟินอะอืมแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราปวดเมื่อยเราก็ออกแรงกดลงไปหรือใครที่แบบรู้สึกว่าบริเวณแบบปวดท้ายทอยบ่อยๆ กดเลย กดท้ายทอยก็ได้ช่วยเดรนน้ำพวกน้ำเหลืองเลือดที่ช่วยให้มันไหลเวียนได้คล่องขึ้นนะคะ ไหล่เหรอไหล่ตึงสะบักจมนี่ก็กดนวดไปเลยก็จะช่วยผ่อนคลายได้ในระดับหนึ่งถามว่ามันดีขนาดที่ว่าอ่าใช้มือนวดไหมก็ก็ไม่เท่าหรอกหน้าตาเวลาตอนนวดน้องก็จะแบบหยุมเราเข้ามาหยุมเนื้อเราเข้ามา แต่เป็นการหยุมเนื้อที่แบบรู้สึกว่ารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะอันนี้คือตั้งแต่ได้มาคือเกมยังไม่เคยชาร์จเลยนะเนี่ยเหมือนเขาชาร์จมาให้เราเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ใช้จนแบบเนี่ยจนได้มาอัดคลิปเนี่ยก็คือแบบนานอยู่นะเนี่ยซื้อมาตั้งแต่ช่วงอ่ารำคาญเสียงป่ะมันจะรำคาญเสียงไหม ซื้อมาตั้งแต่ช่วงประมาณกลางเดือนสิงหาแล้วก็ทดลองใช้แต่ที่จริงอ่ะเกมไม่ได้จะซื้อไม่ได้จะสั่งรุ่นนี้นะแต่อ่าอีกรุ่นที่เกมจะสั่งอีกรุ่นหนึ่งที่เกมสั่งไปอ่ะคือมันหมดแล้วนางก็แบบว่าถือวิสาสะส่งรุ่นนี้มาให้เลยคือโดยแบบไม่บอกเราว่าแบบเออเราส่งไปอีกรุ่นหนึ่งไหมคะอะไรแบบนี้รุ่นที่เกมสั่งจะเป็นรุ่นนี้เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะคือแบบราคารุ่นที่เกมจะสั่งเอ้ที่เกมซื้อไปเนี่ยคือราคาแพงกว่าแต่รุ่นนี้มันจะถูกกว่า นั่นแหละแล้วเราก็ แล้วเราก็จ่ายแพงแต่เราคือขี้เกียจส่งของกลับไปคืนแล้วให้เขาส่งตัวใหม่กลับมาอะไรอย่างนี้คือแบบมันรอนานมากไปแล้วสองอาทิตย์กว่านั่นแหละเราก็เลยแบบรู้สึกว่าอ่ะขี้เกียจกลับไปกลับมาเราก็โอเคใช้ตัวนี้ก็ได้วะคงไม่ต่างกันมากเท่าไหร่หรอกอืมแค่อันนั้นมันมีด้ามจับให้แล้วก็มีแท่นวางให้มันจะรู้สึกว่ามันจะดูพรีเมียมกว่าแค่คนจริงๆนะ ใครที่แบบรู้สึกว่าเอออยากได้อะไรที่แบบว่าผ่อนคลายหนังศีรษะหรือผ่อนคลายหัวหรือว่าใครที่แบบสระผมแล้วแบบเล็บยาวแล้วรู้สึกว่าแบบใช้เล็บเกาหนังศีรษะแล้วมันรู้สึกว่าอ่าทำให้แบบหนังศีรษะเราบอบบางใช้อันนี้แทนได้ในการสระผม เราก็จะคนทั่วหัวเหมือนกันแค่ขอแค่ว่าเราเกลี่ยทั่วหัวแค่นั้นนะอืม โอเคหัวยุ่งพอแล้ว อ่ามาพูดถึงความรู้สึกส่วนตัวที่เกมได้รับบ้างแล้วกันเนาะก็คือ อ่าหลังจากที่ได้รับมาได้ทดลองใช้มาคือข้อหอสตนะความคิดเห็นส่วนตัวนะบอกเลยว่าคือชอบถึงมันจะไม่ใช่รุ่นที่แบบเราต้องการก็เถอะคือชอบคือมัน โอเคอะ เล่นบนหัวแล้วมันคือฟินเอาไว้นวดก็คือฟินมันไม่ใช่ว่านวดแค่หัวอย่างเดียวนะหัวไหล่ก็ทำได้นวดแขนนวดแบบข้อศอกอะไรเงี้ยคือนวดหัวเข่านวดน่องคือนวดทั้งตัวเข้าใจใช่ปะคือมันโอเคมันแบบดีสำหรับเราคือเกมเป็นคนที่แบบ อยากนวดอะแต่คือแบบ แต่ก็ไม่อยากไปร้านนะข้อเสียมาพูดถึงข้อเสียกันบ้างกันเนาะข้อเสียที่เกมรู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับเกมคือเกมสั่งรุ่นอีกรุ่นหนึ่งไปดันได้รุ่นนี้มาแล้วมันก็แบบ fail ทั้งที่ร้านที่ซื้อเป็นมอของ Shopee เลยนะไม่ได้ของที่สั่งไปก็ควรจะแจ้งเราล่วงหน้าก่อนให้เราได้ได้ทำใจมันมีเวลาตั้งสองอาทิตย์ในการจัดส่งมันควรที่จะแจ้งเราล่วงหน้าก่อนว่าอ๋อของตัวนี้หมดนะคะล่วงหน้าให้เราแบบเออได้ทำใจสองอาทิตย์เนี่ยเออเราจะได้รู้ว่าอ๋อโอเคมันก็เลยรู้สึกว่า เชื่อร้านขนาดร้านในมอยังไว้ใจไม่ได้เลยแล้วแบบถ้าสั่งจากข้างนอกร้านแนะนำหรืออะไรต่างๆเงี้ยฉันกลัวได้ไม่ตรงปกที่เหลือคือแบบไม่ติดนะถือว่าการจับถนัดมือ การใช้งานใช้สอยทั่วไปคือโอเคครบฟังก์ชันครบอะก็มีประมาณนี้แหละใครที่ชอบคลิปนี้เกมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เกมด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วกับตัวอ่า Smart Scalp Massager ตัวนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย